กรณีนางสาวสมจิต ผมเรียนนี้นะ เพื่อเกิดความชัดเจนท่านประธานครับผมตอบทีเดียวอะเชื่อว่าคุณสุภชัย อาจจะไม่ถามต่อเพราะความเป็นจริงมันไม่ใช่อย่างคุณคิดมันไม่ใช่อย่างที่การให้สัมภาษณ์ ข้อเท็จจริงมีว่า เมื่อวันที่ 24 สิงหาคมเวลา 19 นาฬิกาขณะที่คุณสมจิตต์ นวเครือสุนทร ได้ปฏิบัติการทำงานอยู่ที่รัฐสภา ปรากฏได้ตรวจสอบ และพบว่า forward อีเมลข่มขู่ ในข้อความรายละเอียด เขาบอกเลยว่า คุณสมจิต ได้ตั้งคำถามท่านนายกรัฐมนตรี คนฟังเขามีความรู้สึก ถามผิดปกติ จากนักข่าวคนอื่น เปรียบเสมือนถามในฐานะผู้นำฝ่ายค้าน หรือฝ่ายค้านในสภา สื่อถามใครก็ตอบได้ ถามผมผมไม่ตอบก็ได้ใครจะทำไม ตำรวจเอาปืนจี้เหรอ ว่าถามแล้วต้องตอบ
มีผู้ประท้วงครับเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรผมอรรถพร พลบุตรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเพชรบุรีพรรคประชาธิปัตย์ ผมขอประท้วงท่านผู้อภิปรายท่านรองนายก ตามข้อบังคับข้อที่ 61 ท่านได้กล่าวพาดพิงถึงบุคคลภายนอก ในลักษณะเนื้อหาที่ อาจจะเป็น ความเข้าใจในด้านลบโดยที่ผู้ที่ถูกพาดพิงถึงไม่มีโอกาสชี้แจง แต่ผมเชื่อว่าสสในสภาแห่งนี้ก็ได้คุ้นเคยกับวิธีการทำงานของคุณสมจิตเป็นอย่างดีว่า ท่านก็จะถามคำถามอย่างนี้กับนายกทุกคนนะครับเป็นสไตล์การทำงานที่ถึงลูกถึงคนเจาะลึกท่านอภิสิทธิ์นายกของผมเองก็ถูกถามมาอย่างนี้โดยตลอดเวลา ผมว่าท่านชี้แจงคลาดเคลื่อนต่อข้อเท็จจริงขอให้ท่านประธานวินิจฉัยครับ
ครับก็ให้ท่านเฉลิมช่วยระมัดระวังสักนิดครับเชิญต่อครับ
ท่านประธานที่เคารพก็ผมไม่ได้ผิดข้อบังคับเมื่อถามมาต้องตอบไป ถามว่าคนว่า forward email เพราะอะไรเพราะเขาคิดอย่างนี้ เอ่ยคุณสมจิตเพราะคุณสมจิตได้รับความเสียหาย ทำไมผมตอบงี้ตอบไง ก็มาถามผมเนี่ย ผมก็ตอบระหว่างคุณสมจิตปฏิบัติหน้าที่ผมสรุป เขาบอกว่าที่ชื่นชมนักหนาว่ากล้าหาญ
ท่านมีผู้ประท้วงอีกเชิญฮะ
ท่านประธานสภาผู้แทนครับผมอรรถพร พลบุตรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากเพชรบุรีประชาธิปัตย์ ผมประท้วงเพื่อจะได้ เตือนท่านผู้ชี้แจงว่าท่านชี้แจงตามข้อเท็จจริงไม่มีใครพิศวงสงสัยแต่ว่าผมไม่อยากท่านเพิ่มเติมความคิดเห็นซึ่งเป็นอคติส่วนตัวมันจะสิ้นเปลืองเวลาของสภาและทำให้การชี้แจงนั้นเบี่ยงเบนไปจากประเด็นขอให้ท่านอยู่ในกรอบในแนวที่ถูกต้องขอบคุณครับ
คุณอรรถพรคุณไม่มีสิทธิ์มาเตือนผมหรอก
ท่านฮะ ท่านครับขออนุญาตครับ ก็ ถ้าท่านเฉลิมท่านรองนายกช่วยระมัดระวังในเรื่องที่จะพาดพิงถึงคนนอกได้สักนิดก็จะดีนะครับโดยที่ อาจจะไม่ระบุชื่อก็ได้ครับก็คงจะเป็นที่ทราบแล้วหมายถึงใครนะครับก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดีครับก็เชิญท่านต่อครับ
ท่านประธานที่เคารพครับสิ่งแรกคุณอรรถพรไม่มีสิทธิ์เตือนผม สิ่งที่สองผมต้องระบุชื่อ เพราะคุณสุภชัยถามนักข่าวช่องเจ็ด ก็ชื่อคุณสมจิต forward เมนข่มขู่ ข้อความสาระสำคัญ จำหน้าหล่อนไว้นะครับ จำหน้าหล่อนไว้นะครับ เห็นที่ไหนก็จัดให้หน่อยก็แล้วกันครับ ผมเปิดพจนานุกรมก่อนมานี่ ไม่มีฮะ ว่าคำว่าจำหน้าหล่อนไว้นะครับ เห็นที่ไหนก็จัดให้หน่อยก็แล้วกันนะครับ ชัดเจนนะ ผมเปิดพจนานุกรมคำนี้ข่มขู่ยังไงผมแปลไม่ออก ท่านประธานครับเมื่อเกิดเหตุ คุณสมจิตก็ไปแจ้งความ ไว้ที่สถานีตำรวจนครบาลดุสิตเมื่อวันที่ 29 สิงหาเวลา 13 นาฬิกา ตำรวจบันทึกลงประจำวัน เรียบร้อย ก็ตั้งตามประมวลกฎหมายยามาตรา 392 อันเป็นความผิดลหุโทษจำคุกไม่เกิน1 เดือน ตำรวจลงประจำวันเรียบร้อย ตำรวจดุสิตโชคดี พอคุณสมจิตแจ้งตำรวจลงประจำวัน ก็มีคนจากจังหวัดเพชรบุรี ชื่อนางสาวพรทิพย์ปักษานนท์ อธิบายความเรียบร้อยเปิดรีสอร์ทเป็นคน forward อีเมลเพราะไม่ชอบคุณสมจิตถาม เขาก็แสดงความเห็นในระบอบประชาธิปไตย ถ้าผู้ถามจะได้ดูรัฐธรรมนูญหมวด 3ว่าด้วยสิทธิและเสรีภาพของประชาชนชาวไทยโดยเฉพาะมาตรา 45 ว่าบุคคลย่อมมีเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นการพูดการเขียนการพิมพ์การโฆษณาและการสื่อความหมายโดยวิธีอื่นโดยไม่ขัดบทบัญญัติต่อกฎหมายไม่กระทบสิทธิผู้อื่นเขามีสิทธิทำทีนี้ตำรวจก็บอกว่าเอาละ เมื่อเป็นอย่างนี้ต้องให้เสร็จสิ้นกระแสความ ถึงแม้ข้อความอย่างนี้ว่าเห็นที่ไหนก็จัดให้หน่อยก็แล้วกันนะครับ ตำรวจปวดหัวตึก ผมเขียนสำนวนมา11 ปีเป็นผมลงประจำวันแล้วผมจะแจ้งเลยไม่เข้าข่ายความผิดตามประมวลกฎหมายยามาตรา 392 ซึ่งเป็นความผิดโทษนำไปสู่การปรับได้ ถ้าผู้เสียหายยินยอม ตำรวจทำครับ ผมบอกตำรวจตรงๆไปตรงมานะยุคผมมาดูแล ห้ามช่วยรัฐบาลแต่อย่าซ้ำเติมเหมือนก่อน อย่ามาช่วย ตำรวจก็นัดคุณพงษ์ทิพย์ปักษานนท์ให้มาพบตำรวจวันที่8 กันยายน 54 เวลา 10 นาฬิกาที่สน.ดุสิตคุณพรทิพย์ที่เป็นคนส่ง forward มานัดหมายมาพบเรียบร้อย เพราะฉะนั้นเลิกพูดสักทีเถอะ ที่บอกรัฐบาลข่มขู่มันไม่ใช่ คุณพรทิพย์บอกเลยจะมาเขาเปิดเผยตัว แน่นอนผมทราบมาทางลึก คุณสมจิตต์ ให้ข่าวหรือทำนองกระซิบ ว่าหลังจากอีเมลแล้วมีโทรศัพท์มาข่มขู่ เอามาให้ผมสิครับ ว่าเบอร์โทรศัพท์นั้นเบอร์อะไร ผมจะได้ double check ตรวจสอบ เปิดหน้ากาก ไอ้คนที่จำใจไม่ได้ แล้วสร้างเรื่องให้รัฐบาล ผมพร้อมทันที2 ชั่วโมงก็ตรวจสอบได้ ตำรวจตรวจสอบได้ ICT ตรวจสอบได้ กองบังคับการปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีของสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีครับ เอามาสิครับ แต่ยืนยันเบื้องต้นว่า 1 เรื่องนี้ข้อความ เห็นที่ไหนก็จัดให้หน่อยก็แล้วกันนะครับ 2 คน forward รับสารภาพนางสาวพรทิพย์ปักษานนท์อายุ 53 ปี อยู่หมู่ 3 ตำบลปึกเตียนอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีเปิดรีสอร์ทที่หาดปึกเตียนเป็นอาชีพ เนี่ยครับเท่านี้ครับ ไม่มีอะไรเคลือบแคลงสงสัยเลยถ้าจะถามข้อที่2ก็เชิญครับผมตอบข้อแรกก่อน
ครับขอบคุณท่านรัฐมนตรี